ในช่วงแรกนี้เราอัปเดตสถานการณ์โควิดกันหน่อยนะคะสำหรับตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มวันนี้นะคะก็ขยับขึ้นมาค่ะ
ครับ
6,559 รายนะคะหายป่วยเพิ่ม 6,875 รายค่ะส่วนเสียชีวิตนะคะจากเมื่อวานนี้30กว่ารายเนาะวันนี้ก็ขยับเพิ่มมาอยู่ที่64รายนะคะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ยในส่วนของคุณหมอประสิทธิ์วัฒนาภาเองก็ห่วงกังวลด้วยนะคะว่ากลัวว่าในช่วงปลายปีนี้เนี่ยกาดตกกันแล้วมันก็จะมีปัจจัยเสี่ยงนะคะที่พอคนกาดตกแล้วเนี่ยระลอกใหม่มันอาจจะกลับมาเพราะว่าเราเห็นบทเรียนจากกรณีของยุโรปมาแล้วซึ่งระบาดเยอะเลยนะคะในช่วงหลังๆมานี้ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ
แล้วก็ในส่วนของวัคซีนครับ
ค่ะในส่วนของวัคซีนเนี่ยนะคะตัวเลขฉีดวัคซีนรวมนะคะของวันที่ 24 ซึ่งเป็นการแถลงเมื่อวานนะคะช่วงกลางวันนะคะฉีด ตัวเลขฉีดเพิ่มเนี่ย 574,772 โดสนะคะสะสมรวม 90,468,955 โดสค่ะพี่เป๊ป
ครับเพราะฉะนั้นตัวเลขเดือนนี้ ที่พูดกันตลอด นะครับ100 ล้านโดสในเดือนนี้ดูแล้วยิ่งใกล้วันนี้ก็ดูแล้วความเป็นไปได้ไม่น่ามีแล้วนะครับนุ่น เพราะตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่90
ค่ะ
ล้าน4แสน และเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับฉีดมาแล้วเนี่ยครับ14 ล้าน5แสน จากที่วัคซีนที่เรามีในเดือนนี้ที่มีการ แถลงข่าวก่อนหน้าที่ประมาณ24 ล้านนะครับ ถ้าฉีดครบ24 ล้านเนี่ย100 ล้านโดสนี่ได้แน่นอนครับนุ่นแต่ว่า ตอนนี้นี่24เหลืออีก6 วันนะครับ6 วันนี่ขาดอีก10 ล้านยังไงก็ไม่ถึงแน่นอนแล้วก็เป้าที่วางไว้24 ล้านตอนนี้ก็ไปแค่14 ล้าน5แสนนะครับคงต้องลุ้นกันในช่วงเดือนหน้า จะครบวันไหนนะครับ